ขนมขนมกล้วยขนมกล้วยสีพ่อคะมีทัศกาลตรงนู้นด้วยอะค่ะพ่อไม่ดูเหรอคะอ๋อนี่ทัศกาลเศรษฐกิจพอเพียงนี่เองอะค่ะพ่อดูคนเขาให้ความสนใจเหมือนกันนะคะพ่อพ่อคะคนขายของที่นี่เนี่ยเขาดูมีความสุขกันจังเลยนะคะพ่ออก็เขารวมกลุ่มกันผลิต แล้วก็ช่วยกันขายที่กําไรพอสมควรไม่เอาเปรียบลูกค้านี่แหละการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงที่จะทําให้สังคมไทยเราเนี่ยอยู่ดีมีสุขสํานักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเรียกสั้นๆว่าสภาพัฒน์เนี่ยเขาถึงได้มีโครงการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับคนทั่วไปจะได้นําเอาแนวทางเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจําวันได้อย่างไรเราเห ร้วสภาพันธ์เนี่ยเขามีวิธีที่ทําให้คนเนี่ยหันความสนใจแล้วก็นําหลักความพอเพียงไปใช้ได้ยังไงอะคะพอ่ออืมเอาอย่างนี้เถอะเดี๋ยวเรารีบซื้อของที่แม่เขาสั่งแล้วก็กลับบ้านกันค่ะงั้นแม่สั่งนี่เลยคะ่ะป,ปั้บเดี๋ยวพอถึงบ้านแล้วเนี่ยพอ่ออธิบายให้ฟังนะค่ะน,นี่รูลองดูในเว็บไซต์นี่นะ worldwide. Web.. sufficiencyeconomy.org ตรงนี้นะดูนะอืม สภานพเนี่ยเขาได้นําเอาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงท่านเนี่ยมาเป็นปรัชญานําทางในการจัดทําแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่9ประเทศชาติจะได้มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนประชาชนจะได้อยู่ดีมีสุขโครงการเนี่ยสภาฒพ์ก็ตั้งใจจะทําถวายในหลวงในปี2550ซึ่งพระองค์ท่านจะมีพระชนมายุค,ครบ80พรรษาไม่เท่านั้นนะลูก เขายังมีการส่งเสริมเชื่อมโยงเครือข่ายการเรียนรู้ในพื้นที่ต่างๆและก็ยังมีงานด้านวิชาการงานวิจัยงานเพิ่มหลักสูตรและการเรียนรู้และยังมีการสอดแทรกเรื่องนี้ไว้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนรวมถึงมีการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจผ่านสื่อต่างๆอย่างแพร่หลายและประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ในรูปแบบต่างๆด้วยนะลูกทําให้คนทั่วๆไปอย่างหนูอย่างพ่อเนี่ยได้รู้ว่ามันมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับเราบ้าง แล้วเราจะนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้อย่างไรพ่อคะค่ะหนูอยากจะเห็นวันที่สังคมไทยอะคะ่ะเป็นสังคมพอเพียงอย่างแท้จริงจังเลยอคะค่ะพ่อโอ้โหจะเป็นนักพัฒนาของพ่อ